วันนี้วันที่
เฮ้ยไม่มีสัญญาณเลยอ่ะแถวเนี้ยดีแท็กอ่ะเข้าไม่ถึง
29
29
เลยอ่ะ
29 มกราคม 59
สงสัยต้อง10 โกแล้วเนี่ยดีแท็กเข้าไม่ถึงเลย
นี่คือห้องพัก
ก็จะใช้โทรก็เดี๋ยวของเจ๊ก็ได้
ที่เป็นเขาวงกต
นี่เป็นห้อง
หาไม่เจอ
พักนะจ๊ะ นี่ก็ประมาณขนาดเตียงเล็กได้เนอะแต่เขาทำเป็นโซฟา
ล็อกไม่ได้เหรอ
แล้วก็เตียงขนาด king size
กินหนมเลยได้ไหมอ่ะ
อันนี้ก็โต๊ะ
กินหนมได้ไหมหมามา
เครื่องแป้งได้ค่ะ
บูลี่ถอดกระเป๋านี้ไว้ที่ห้องแล้วก็เอาฝากโทรศัพท์ได้ไหม
ได้ค่ะ จะกระเป๋ามันจะพอเหรอเอามาเปิดประตูให้อากวงมาดูหน่อยนะ อันนี้เก็บของให้ตู้เย็นตึ้ง
ตู้เย็น
อีกข้างหนึ่งมีอะไรไหมอีกข้างหนึ่ง ข้างในก็ไม่ค่อยมีอะไร
มันมีนมนะพวกนี้ทุกอย่าง
แล้วตรงนี้
อีกช่องหนึ่งเป็นลิ้นชักธรรมดาเป็นตู้
อ๋อลิ้นชักธรรมดา
นี่แหละ
รู้สึกว่าออกัสจะใช้ห้องน้ำอยู่ <laughs> เดี๋ยวใครเข้าไปใช้ได้เลยให้จะได้ให้เหมือนอากงมามันเที่ยวด้วยไง
มา
นี่ไงมีอ่างจากุชิด้วยนะจ๊ะ จึงอยากให้ปามาเที่ยว จะได้มาแช่อ่างกันสองคน อาจูอาจู เดี๋ยวไปเดินดูรอบโรงแรมด้วยกัน
ตายไป
2 กิโล
นะวันนี้จะ capture ไม่ใช่
อยู่4 วันน้ำหนักจะขึ้นไหม
ไปให้อากงมาไปเที่ยวกับเราพร้อมกัน
ถ่ายรูป
แม่เมื่อกี้ดูนกตัวนั้นสินกนั้นมันฉลาดมากเลยนะ
โอ้ยเจ็บ เท้าเลย
นกตัวนั้นน่ะมันบอล
เดี๋ยวพยุงเหรอ
ไปใกล้ๆอ่ะเขาก็แบบอยากทักทายอย่างนี้
เดี๋ยวช่วยจับให้ไหมพยุง
แล้วพอโบลี่มาดูเขาโกรธมากเลย
โอ้ยหนักไหม
อย่าจับอย่าจับเดี๋ยวหล่น
อะไรหล่น
มือถือสิ
เอามือถือ ไหนถ่ายให้ไหม
ไม่ต้องไม่ต้อง
ตอนที่ไปเขาแบบ
เมียว เมียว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 
ไม่ต้องรีบ มาม่ายัง capture อยู่
เมื่อกี้เตะโดน
เมื่อกี้แบบ
ปวดนิ้วเท้าเจ็บมากเลย
เกิดการอาการลุกขึ้นมาหัวเข่าแทบหลุด ตอนนี้ก็เลย
อันนี้อะไรอ่ะ
อยู่ดีๆอยู่ดีๆเกิดซุดขึ้นมา
โอ้นี่รูปหอย
เกิดคิดนึกถึงเทพเจ้าซุด
เท่ไหมเท่ไหม
ก็เลยซุดเลยทันที
สวยดีเนาะสาหร่ายเลยไม่ว่าสวยดี
ว้ายประจันภัย ใต้ทะเลลึกหรือใช่
นั่นจะเป็นที่กินอาหารเช้าเมื่อกี้เช็คอินไปแล้ว
ใต้น้ำตก ดูน้ำตก ย่อนตีน ย่อนตีน
อันนี้ไม่รู้ทางไปไหนเหมือนกัน กินอาหารเช้า7 โมง ถึง 10 โมง โอ้มานั่งเล่นตรงนี้ดีกว่า เอาเดี๋ยวไปตรงนู้นแล้วนน ดูไปตรงนู้นละ Max 7 person ไม่เกิน7คน
เบา
ใช่แล้วก็ไปเดินดูกับแกกันไง
เป็ด
โยกเหมือนกันนั่นน่ะเมาเหมือนกันนั่นน่ะ
เห็นไหมโอ้
โอ้อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆมันโยก
ไม่เป็นไรหรอก
เฮ้ยมีหมีแพนด้าด้วยอยู่ตรงนั้น
โอเค น้ำตกสวยไหม
ไอ้นั่นตกจริงๆนะเนี่ย
เออ ลุงสุเทพยังบอกเนี่ยว่าเขาทำโฉนดได้ไงก็ไม่รู้
นั่นแหละคงมีเส้นมากเลยเส้นใหญ่มาก
เราเดินขึ้นไปดูตรงนี้ ถ่ายรูปกันดีกว่า เด็กๆมาถ่ายรูปกันไหม
ต้องระวังมากเลย
พอแล้วมั้ง การ์ดนี่จะถ่ายรูปนะ ใครเปียกไหม
ตรงนั้นมีบ้านด้วยนะน่ะ อย่าขยับไอ้อ้วนดูมัน ดูมันดูมัน อ้าวไปไหนแล้วอ่ะ ไปทางไหนกันนั่น มีนวดด้วย นี่ไงตอนนวด ได้ เด็กๆวิ่งไปถึงห้องแล้ว
ขาวด้วย
อะไรนะโอ้ยมีเป็ดด้วย
ขาวด้วย มีสองตัว เป็นฟ้าไป
โอ้ย นกยุงสีขาวเหรอ
หาแม่กอง มาเรามานี้ก่อนนึง
เรียกว่าน้อยแล้วนกยุง
ไหน
นี่อยู่นี่นกยูงขาว
ไหนอ่ะ
นกยุงขาว
ที่มันสวยมากเลยอ่ะ
นกยุงหายบุรี
สวยเนาะ มันก็จะมีนกยุงที่สวยๆอีกตัวหนึ่งเนี่ย ไปไหนแล้ว
นกยูงเผือก
ตัวนึงอยู่ยกยูง
นี่มีตัวสองตัวนี่แหละ
ทางด้านบน
เป็นนกยูงสวยๆอยู่
นี่ เป็ด
ก้าก้าก้า เดี๋ยวนะ ใสไหม
เราไปไหว้กับเป็ดได้ไหม
มานี่ถือว่าน้ำใสไหม
จ้า ก็โอเคค่ะ
ในระดับหนึ่งใช่ไหม
ใช่ในระดับหนึ่ง
ระดับไหนอะไรระดับหนึ่งเหรอแม่
ระดับนี้ไงระดับนี้ไง ไอ้อ้วน
เราไปไม่ได้ไปจับเป็ด
อุ้ย อันนี้ส่วนหนึ่งจริงๆด้านหลังมีนกมีอะไรเต็มไปหมดเลยอ่ะ แอบทำมิวสิกวิดีโออยู่คนเดียว นั่งดูข้างนอกแสงไฟคนเดียว
ไปใกล้เลยไปใกล้แล้ว
เจ้าน่ารักนะ
หมาพันธุ์นะเนี่ย
อยู่เลยอ่ะมันเป็นเด็กน้อยอยู่เลยใช่ไหม
คุณ
เดี๋ยวลองยกให้ไอ้มาม่าดูดิ จ้า มันก็เป็นสระว่ายน้ำเล็กๆ
ไม่สาย
มีใบไม้อะไรเต็มเลยก็อย่าเอาเท้าไป
เร็วปี
อากาศเย็นไม่ได้มาว่ายอ่ะ ไปเดินดูไป
บรรยากาศไอสุด
ไม่ได้อาบน้ำ ล้างตัวก่อนสระว่ายน้ำ ไปทางไหน ทางนู้นเหรอ นู่นไปนั่งกินอยู่ ไปเดินดูนกไหมบุเร่
จริงก็หลวมนึงเอ้ยถ่ายเป็ดถ่ายเป็ด
หายแล้วนกยูงนกยูง
ไหนนกยูง
นู่นไง
ไปถ่ายใกล้ดีกว่า
ไหนตรงไหนนกกับบุรี่พามาไปดิ นกอะนก
นกขอแป๊บนึงนะ
มาไปดูรอบยัง ไปดูนก พี่คะเดี๋ยวเช็คเอาเลยนะคะออก10 โมงค่ะขอบคุณค่ะ อะไรนะ อ๋อมีนกแค่นี้เหรอ ไหนตัวไหนที่พูดได้
ไม่รู้อ่ะ
แก้จ๋า
กินอะไรอ่ะ
กินอาหารเนาะ
เดี๋ยวมันเป็นเม็ดแตง
อ๋อเม็ดแตง กิ้งโคง คอดำ Black Collared Starling นั่นไงแก้จ๋าเนาะ จ้า เออเดี๋ยวมันกัดเลย
อยากกินหน่อย
นะจ้าดูมันเต้นโอ้ แก้จ๋า เต้นเลย
จ้าจ๋า กินละ
ไม่ใส่อาหารเยอะ
ไปเที่ยวไหม ไปเที่ยวไหม
ถึงจะตอบเลยหรอ
กินอยู่ อุ้ย อะไรของมันเนี่ย แล้วมีตรงไหนอีกไหมบุรีข้างบนอ่ะขึ้นไปเป็นไร ขึ้นยัง
ไม่ยังไม่ได้ขึ้นเลย
ลองดูไหม ไปไหม
แล้วแต่
ไป
แล้วแต่เราจะไม่ไปต่อ อยากถ่ายรูปนี้มากกว่า
เออถ่ายเลย นี่ดอกต้นไม้สวยดีนะเนี่ย
สวยดีนะ
มีดอกเยอะมาก ดอกเมืองหนาว ดอกไม้แบบนี้ดอกเมืองหนาวไป ไป ไหนอ่ะ ไหนนี่มันบ้านพักป้าหวง
มันจะเป็นห้องพักของ
ห้องพักมั้งใส่ วันนี้ ใส่จะเป็นห้องพักไหมลองเดินดูไหม สงสัยจะเป็นบ้านพักนะเดี๋ยวทำซิมันมี อ๋อเป็นบ้านพัก
เนี่ยครับเนี่ย
แล้วก็เป็นเดินไปทะลุ บุรีเดินทะลุตรงนี้ไหม ลองเดินทะลุตรงนี้ไหม ตรงนี้นั่งได้เลยนะเนี่ย นั่งได้เลยนะเนี่ย
เล่นกับแมวได้ไหม
เดี๋ยวระวังแมวกัดนะ
ระวังแมวข่วนอะไรนะ
ตรงนี้นั่งได้เลยนะบุเลย
เดี๋ยวติดเชื้ออะไรดิ ไส้เย็น แม่ป๊า
นี่มีบ้านพักเหมือนกัน
ระวังด้วยนะ
อ๋อมาทะลุตรงนี้ ตรงที่แถวสระว่ายน้ำ ดอกไม้สวยจังเลย สวยเนาะ ทำสวยเนาะ แต่ว่าเริ่มสกปรกแล้ว มาเจอ นกยูง ห้องพักของเรา ข้างล่างก็มีด้วยเนี่ยแต่เราของเราอยู่ข้างบน
มาแล้วมันจะด้วยมานั่นอะไรอ่ะ
ห้องพักของเราอยู่ข้างบนใช่ไหมกัส
ใช่ใช่
ไม่เราเดินลงข้างล่าง
มา
จ้า
เครื่องอะไร
มาไหนบุรีไปทางไหน
แปะ เครื่องอะไรอ่ะ
อะไรลูก
นั่นเครื่องอะไร
เครื่องไหน
นู่น
อ๋อเครื่องไอไฟฉุกเฉินไงเวลาไฟดับมันก็ติดหรือตอนคืนเขาอาจจะเปิดตอนคืนเราเปิดดวงนี้ไงไปทางนี้เหรอบุรี แม่บ้านก็เก็บขยะ
เต๊ะหน
เก็บใบไม้
จะเอา
อะไรลูก
เรือ
เดี๋ยวเราเดินข้ามไปทางโน้นดีกว่าไปดูบ้านหลังโน้นดีไหม
เออเนี่ยล่างนั่นที่แกบอกอยู่นะ เข้าไป
แล้วต้องเดินสระว่ายน้ำด้วย
บ้านหลังนี้มีสระน้ำอยู่ด้านนอกด้วย
อือฮะ
คุณจะ
สวยดีนะ
เราน่าจะเอาห้องน้ำนะ
แต่จะมีน้ำอุ่นไหมน่ะ น่าจะเย็น
เฮียการ์ด
น่าจะเย็นไหมอ่ะ
ไปดูตรงนั้นเราอยาก
อย่าเข้าเลยนี่มันบ้านของเขา
มานี้มา
ไปทางนี้เหรอ เอามาทางนี้ก็ได้
ไปดูบ้านนั้นกันไง
ไปเดี๋ยวไปทางนี้มาทางนี้ เริ่มปวดขา อย่างเงี้ยเรามีบ้านพักเต็มเลย หลังๆ เป็นน้ำตก บุรีไปทางโน้นข้ามสะพานไปหลังตรงโน้น
อันนี้ห้องพักเราใช่ไหม
สวยดี อ๋อใช่
ข้างล่างก็เป็นห้องพักของคนอื่นด้วยนะเนี่ย
ใช่เราอยู่ชั้นสอง
เพิ่งรู้
ใช่เรามาก็เพิ่งเห็นกัน
ตอนแรกมาแล้วมาแบบเปิด ไปหาไม่ได้ ไปเดินถึงฝั่งนู้นไหมหมามา
ไปเดินทางนู้นเลยเออเดินเดินเที่ยว โอ้การเดินดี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  การ อ๋อ
อะไร
เดินดีดี ไปด้านซ้ายบุรี เดี๋ยวดูด้านขวาก่อน ที่เราจะไม่ขึ้นไป
ไปด้านขวาหรือด้านซ้ายกันแน่
ไปซ้ายไปซ้าย
ไปด้านซ้ายเหรอ
โอ้นั่นมัน บ้านพักเป็นเต็นท์ๆไงเหรอตรงนั้นอะไป
ซ้าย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 
อ๋อ
ไปซ้าย
ตรงนี้เหรอ
โอ้ยไม่ไปแล้วจ้ะ
ไปดูบ้านหลังนู้น มันเดินได้ไหมเออ
เอาเนี่ยให้เราไปไหมอ่ะ ได้ไหม
แล้วเราจะไม่ไปดิ
ไม่ไปเลย
จริงๆอยากไปบ้านหลังนู้นแต่ก็โอเคใช่ไหม ไปไม่ต้องไปแล้วกัน
ไปเลยไหม ไปไหม
ไปเหรอ ไปหรือไม่ไป
ไม่ไป
ไปไหม
นี่จะกลับแล้วไป
โอเคโอเค น่าจะเป็นบ้านเต็นท์ที่เราตอนแรกจะมาพักแน่ๆเลย เพราะว่า ราคาถูกที่สุด ใช่เลยบ้านเต็นท์ อืม
โอเค
นี่แหละแนวบ้านเต็นท์
เห็นบ้านเต็นท์แล้วโอเค เรากลับไปเถอะ
ปะ
มีน้ำไหลด้วยหรอคะ